เราทนกระแสเขาไม่ไหวแล้วจริงๆมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ รีวิวเยอะมาก นี่คือผิวก่อนกิน เฮ้ยดีจริงเปล่า รู้เรื่องเลยแม่ อันนี้คือกล้องสดๆ ไม่ได้อะไรเลยหน้าจริง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเรามาพร้อมกับหน้าสดสดจะตีหน้าทำไมให้ทุกคนได้เห็นเลยเนี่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 ยไม่มีรองพื้นไม่มีคอนซีลเลอร์ใดๆเลยอยู่บนหน้าเอนะคะ มีแค่สกินแคร์แล้วก็ทาแค่กันแดดเท่านั้น เพราะวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเราทนกระแสเขาไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคน นั่นก็คืออาหารผิวสองตัวนี้ของแบรนด์ Glory ค่ะทุกคนคือรีวิวเยอะมาก รวมถึงคน
รู้จักหลาย ๆ คนของเราเนี่ยเขาก็ทำการกินสองตัวนี้มาหมดแล้ว เราก็แบบ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้แหละ ทนไม่ได้จริงๆ เอก็เลยขอลองเองบ้างนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้าของแบรนด์ก็คือไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคุณเชอรี่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ทั้ง ไอ จี ทั้ง YouTube เนี่ยเห็นผิวชัดเลยว่าเจ้าของแบรนด์ผิวดีมาก เราอยากมีผิวแบบนั้นบ้าง ขนาดน้องเขาหน้าสดอ่ะ คือยังผิวดีผิวใสขนาดนั้นเลยนะคะเขากินสองตัวนี้ ขอลองสักหน่อย แล้ววันนี้เราจะมาแบบบอกหมดเลยผลของการที่เราลองมาอย่างต่อเนื่อง นี่ทุกคนเห็นอย่างนี้เนี่ยซองเปล่าไปแล้วนะคะ คู่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นแพ็คใหม่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยกินแล้วอะทำไมถึงได้ผิวแบบนี้ เฮ้ยดีจริงเปล่าอ่ะวันนี้เราจะมาแชร์หมดเลยค่ะ กลัวเพื่อนๆไม่เชื่อหาว่าแบบว่าปลอมหรือเปล่า ไม่ปลอมทุกคนนี่หน้าจริง ใสจริง ซูมให้เห็น คือใสมาก คือยอมรับเลยว่าไม่ได้มีผิวใสแบบนี้มานานมากแล้ว หน้าสดแล้วยังดีขนาดนี้ คือโอ้ my god ชอบมาก รู้สึกได้เลยว่ามันใสเหมือน feel เวลาเราไปแบบ booster ที่คลินิกเลยทุกคน feel แบบ drip วิตามินอะเล่าก่อนนอกจากที่เราเห็นว่ารีวิวเยอะแล้ว รวมถึงเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เอมีทริปที่ไปใต้มาค่ะทุกคน เราไปอ่ะเป็นอาทิตย์เลย ดังนั้นเนี่ยไหนๆก็ไปทะเลเนาะ เราก็สู้สุดถ่ายรูปสู้แสงแดดคือแบบ อืมหน้าโดนแดดตลอดเวลานะคะ แต่ไหนๆก็ไหนๆเราอ่ะก็เลยเอาไปด้วย เราอ่ะไม่ได้มโนนะ เราเอาไปจริงๆนะทุกคน เรามีการลง story ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่าเอ้ยเราอ่ะทริปนี้เรามีตัวช่วยเป็น Glory ทั้งสองตัวนี้นะ เพราะว่าเราต้องการให้แบบเออเติมสารอาหารผิวเข้าไปเป็นเกราะป้องกันให้ผิวของเราอ่ะแบบเจอแดดมันจะได้แบบว่าเออผิวไม่แย่มากเนาะ นี่คือผิวก่อนกิน ส่วนตัวแล้วถ้าทุกคนเห็นผิวเอจะรู้นะว่าเอเป็นคนที่ไม่ได้มีสิว อาจจะมีสิวประจำเดือนบ้างเดือนละเม็ดอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าที่เห็นชัดๆเลย มันหมองคล้ำทุกคนดูไม่มีออร่าเหมือนคนโดนของเวอร์ วันที่สามรู้เรื่องเลยแม่ เดี๋ยวให้ดูรูป ทุกคนอันนี้คือกล้อง สดๆ ไม่ได้อะไรเลย เอรู้สึกหน้ามัน bright ขึ้น สังเกตไหม หน้าดูแบบสดใสขึ้นอะเห็นได้ชัดความหมองคล้ำจางลงมากๆ อันนี้ดูผิวนะคะ เห็นไหม และเอก็กินมาเรื่อยๆนะคะ ทุกวันเช้าเย็นไม่เคยขาดแบบไม่ขาดเลยนะทุกคน พอผ่านมาเจ็ดวันเรากินเช้าเย็นนะ ผลปรากฏว่าเอรู้สึกได้เลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผิวเอทุกคนดูนี่ กระจ่างใสขึ้นแบบเห็นได้ชัด บริเวณหน้าแก้มเราสังเกตเห็นได้เลย แล้วพวกรอยสิวอะก็น้อยลงไปมากๆนะคะ พอเริ่มวันที่สิบสี่อ่ะทุกคนจะเห็นเลยว่าหน้ามันจะมีความฉ่ำขึ้นทุกคน มันมีความฉ่ำเงาขึ้น อันนี้ต้องบอกว่าเอเป็นคนผิวแห้งมากๆนะคะ เงาที่เราเห็นในรูปอ่ะไม่ได้เกิดจากความหน้ามันหรืออะไร เองงมาก อันนี้ต้องพูดเลยว่างงจริงๆ หน้าฉันมันหรือเปล่า เราส่องกระจกผลปรากฏว่าก็จับเนี่ย ที่ทุกคนเห็นอยู่ความฉ่ำบนหน้าทุกคนก็ยังเห็นอยู่นะ คือมันเหมือนแบบผิวอิ่มน้ำ และที่ตกใจมากคือพอเรากินมาเรื่อยๆใช่ไหมครบหนึ่งเดือนเต็มนะคะ อันนี้เราขอขึ้นรูปนี้ให้เห็นชัดๆเลยนะทุกคน ทุกคนเห็นผิวไหม เฮ้ย ตกใจมาก เอาตรงๆ มันดูมีความฉ่ำ มีความเงา ริ้วรอยต่างๆ หายไป ไม่กินตัวอื่นเลยจริงๆ กินแค่สองตัวนี้เช้าเย็นจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ผ่านมาเดือนนิดๆ นี่ดูทุกคน เนี่ยเรารูปให้ดูเลยเห็นไหม นี่คือผิวเราไม่ได้มัน ไม่ได้มันเลย เนี่ยไม่ได้มีความมันติดมือใดๆเลย แต่นี่คือผิวเราจริงๆ ใสเวอร์เวอร์ ผิวมันดีทุกคน อันนี้คือแบบไม่ได้อวยเวอร์ ดูเหมือนอวยแต่ เกิดผลรู้เรื่องมากๆ ขณะที่เออะปกติเอจะเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารเสริมเยอะใช่ไหมคะ นี่เรากินเยอะมากเพราะเรารู้สึกว่ามันมีแบบเอฟเฟกต์กับผิวเราจริงๆ มันเห็นผลที่ทุกคนเห็นจริงๆแบบเนี้ย จนกระทั่งแฟนบอกว่า นี่เธอเป็นอะไรกับเจ้าของแบรนด์หรือเปล่าอะ ทำไมแบบกินเยอะขนาดนี้ ก็มันดีจริงทุกคน ไม่งั้นเราคงแบบไม่กินต่อเนื่องขนาดนี้นะคะนี่ และอีกอย่างที่เอรู้สึกว่าทำให้เอกินง่าย เนื่องจากว่าเอเป็นคนกินยาเม็ดยากมาก และสิ่งนี้ Glory นั้นเป็นแคปซูลค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวิธีการกินแบบ basically เลยนะทุกคนนะ ก็คือกินกับน้ำปกตินั่นแหละ เช้าสองเย็นสองอย่างละสองนะ อันนี้กรณีที่แบบโอเคค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใครที่กินยาง่ายก็ happy สบายไป แต่ทางเราเนี่ยเป็นคนกลืนยายาก เราก็เลยตัดปัญหาค่ะ เราถามก่อนเลยตอนที่สั่งมาว่าเออมันสามารถแบบแกะแคปซูลกินได้ไหมคะ มันจะคาวหรือเปล่า ซึ่งเขาบอกว่าแกะได้เลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำผลไม้ โยเกิร์ต หรือสลัด หรืออาหารก็ได้ แล้วก็กินเลย ไม่ได้รู้สึกเหม็นคาวอะไรเลย เราก็ใช้วิธีนั้นจริงๆทุกคน ที่เห็นซองฟิบๆไปอย่างนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กินโดยวิธีการแกะแคปซูล ใส่ลงไปในน้ำผลไม้ ซึ่งเรากินแบบนั้นจริงๆนะคะ ส่วนวิตามินซีเนี่ยอร่อย <laughs> อร่อยมาก คือรสชาติมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดๆ แต่ไม่ได้แบบเปรี้ยวจี๊ดขึ้นสมองกินไม่ได้นะ มันกินง่ายมาก อร่อย เราโรยลงไปนะคะ คือดีมาก และก็ต้องยอมรับว่าทางเรานั้นกินแบบอัด เพราะว่าเราไปทะเลมาไปทริปมา เราต้องการให้ผิวเราฟื้นเร็วๆนะ บางทีเรากินคอลลาเจน สี่ เม็ด เออ วิตามินซี สอง เม็ดในแต่ละมื้อ อัดจัดเต็มมาก และที่เอกล้าที่จะกินคอลลาเจนของเขาครั้งหนึ่งบางทีเนี่ย สี่ เม็ดเพื่อต้องการอัด boost เร็วๆใช่ไหม ทำไมเอถึงกล้า เพราะว่าคอลลาเจนที่เขาใช้อะเราถามมาแล้วค่ะทุกคน เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถซึมได้ดี ซึมได้ไว สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะ ให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรับได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดกินเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ส่งผลต่อตับ ไม่ส่งผลต่อไตนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเกินไป ก็สามารถขับออกทางร่างกายได้ปกติเลย หมดห่วงได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอก็อัด สี่ เม็ดในแต่ละครั้งโดยที่แบบโอเค ฉัน happy มาก กินง่ายอะไรง่ายนะคะ และอีกอย่างวิตามินซีทำไมต้องกินคู่กัน วิตามินซีเนี่ยแน่นอนว่าขึ้นชื่อเรื่องวิตามินซีของเขาเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะทุกคน tomato with C ซึ่งหนึ่งแคปซูลที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเท่ากับว่า เอ เนี่ยกินมะเขือเทศไป สามสิบสี่ ลูก คุณพระชีวิตจริง สอง ลูกก็จะอ้วกแล้ว <laughs> ไม่ได้ อันนี้เรากินครั้งละ สอง แคปซูลนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าวิตามินซีโดยทั่วไปเนี่ยจะสูงกว่าปกติถึง แปดสิบ เท่าเลยทีเดียว เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีผลดีกับร่างกายแน่นอน นอกจากเรื่องผิว เรื่องขาว เรื่องกระจ่างใสแล้วนะคะ วิตามินซีเนี่ยช่วงนี้สำคัญมาก เพราะว่าภูมิคุ้มกันต้องมา โรคหวัด โรคโควิดต่างๆ มันน่ากลัวนะทุกคน การกินวิตามินซีเข้าไปอ่ะ ถือว่าแบบดีมาก เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยนะคะ บอกเลยว่าอาหารผิว Glory ทั้งสองตัวนี้นะคะ โคตรดีค่ะทุกคน จริงๆ เห็นเองกับตัวนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากลองแบบเอนะคะ อยากรู้ว่าเอ้ยซื้อที่ไหน อยากจะบอกว่าเขามีน้องๆที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเยอะมากๆนะคะ และก็ให้คำแนะนำดีมากๆ เทรนมาดีมากค่ะแม่ เหมือนเจ้าของมานั่งคุยกับเอเองว่าแบบมันอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็ลองสอบถามกับน้องตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายเขามีเยอะมากเลยค่ะ หรือถ้าใครที่ดูเออยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่หนูไม่เชื่อ ยังไม่เชื่ออีก ก็สามารถไปดูรีวิวอื่นๆเพิ่มเติมได้เต็มๆไปเลยนะคะ ที่ ไอ จี ข้างล่างนี้ค่ะ glory official dot th นะคะ อยากจะบอกว่ารีวิวเยอะมากๆ และก็หลายคนเนี่ยเห็นผลไวมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การรับประทานอาหารผิวเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนด้วยนะ สุขภาพแต่ละคนด้วยนะคะ
ก็ลองปรึกษาตัวแทนจำหน่ายเขาดูนะคะ เขาจะได้ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อาหารผิวของ Glory นะคะ เป็นอาหารผิวที่เอ็น recommend อีกรอบย้ำรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยของคลิปนี้ คือดีจริงๆ ชอบจริงๆนะคะ แล้วก็คิดว่ายังกินต่อเนื่องไป เรื่อยๆแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเตือนไว้นะคะ ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเอมี item อะไรที่เด็ดเด็ดแบบนี้อีกเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หน้าสดแบบนี้เนี่ยเราสามารถออกไปข้างนอกได้เลยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าเลยก็ได้นะ โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย